สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องเย็นจิตพารวยทุกคนเลยค่ะ เช้าวันนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นแล้วหนาวนะคะ เย็นหนาวลมมาพร้อมเลยค่ะ ตัวนี้ตอนนี้ก็ตัวแตกนะคะ มือไม้แตกหน้าแตกแล้วตอนนี้หนาวมากนะคะ ก็ทางบ้าน เอฟ ซี นั้นไม่รู้ว่าหนาวเหมือนกันไหมนะคะ ทางบ้าน เอฟ ซี ใครอยู่จังหวัดไหนเอ่ยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ยังรักยังเมตตาเย็นจิตพรทีวีนะคะ ก็กราบขอบพระคุณจากน้ำใจไมตรีจิตอันงดงามของท่านค่ะ ก็มีหลายๆท่านนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ จากใจจริงของเย็นจิตพรทีวีนะคะ เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องสู้นะคะ ชีวิตไม่สู้ก็ตุยนะคะ เรายังไม่อยากจะตุย สู้กัดฟันสู้ แม้นว่าจะหนาวแค่ไหน จะร้อนแค่ไหน จะลำบากจนน้ำตาไหลก็ต้องสู้และอดทน จนกว่าจะสิ้นลมหายใจนะคะ ขอบคุณจากใจจริง เอฟ ซี ค่ะ แนวทางในงวดนี้นะคะ ปู่เสาล่าท่านให้มาที่ สามเจ็ดแปด และ หกศูนย์ ค่ะ สามเจ็ดแปด หกศูนย์ นะคะในงวดนี้ศูนย์จะมาอีกหรือเปล่านะคะ จับตัดสองตัวมี เจ็ดแปด สามหก เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด แปดสาม และ หกแปด นะคะ อันนี้เป็นเลขแนวทางจากปู่เสาล่าค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวทางต่อนะคะ มาดูแนวทาง จากปู่ย่าสวนธรรมนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะไม่ทราบว่าเลขออกวันที่หนึ่งกุมภาหรือวันที่สองกุมภานะคะ เย็นจิตก็ไม่ทราบใครทราบคอมเมนต์มาบอกเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าวันที่สองหรือว่าวันที่หนึ่งเนาะแต่เย็นจิตก็เขียนวันที่หนึ่งก่อนนะ <laughs> เพราะว่าวันที่สองกุมภาเนาะตัวใหญ่ดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะค่ะตัวใหญ่ งวดนี้นะคะถ้าศูนย์มา จะเป็นตัวไหนเอ่ย นะฮะ เนาะ ว่าจะเป็นตัวไหนพี่น้อง แต่ว่าเจ็ดศูนย์เนี่ยบ่มาก็โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม บ่มาโดนอีหลี โอ้ขนาวนี่เขียนมันโตใหญ่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้องเขาต้องตัวนี้เนาะ ปู่ย่าสวนธรรมพี่น้อง มากกระจัดเด้อพี่น้องบ่มักเข้าก็เลื่อนผ่านไปค่ะ เก้าสาม ศูนย์เก้า สามศูนย์หกสาม ห้าสาม อ่ะ สิเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมักกะจัดขัดเฮาเลื่อนผ่านไปเลยเด้อค่ะเด้อ คันมักเฮาก็แคปหน้าจอไว้กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ชีวิตเรายัง มีลมหายใจอยู่สู้ต่อไปค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆที่มอบให้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไม่ได้รู้บุญธรรมสระบุรี นะคะก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยเอาลงให้แล้วนะคะ ลงให้แล้วแล้วก็ ย้ำอีก นะคะ ย้ำอีกค่ะ แล้วก็ ปู่ในป่าช้าค่ะ มีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มีเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับในงวดนี้ขอให้โชคดีทุกคนแล้วค่ะ นะคะเย็นจิตก็จะสู้อีกต่อไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจนะคะ ชีวิตเกิดมาก็ต้องสู้ถ้าเรา ไม่มีกรรมเราก็ไม่ได้มาเกิดนะคะ เรามีกรรมเราถึงได้มาเกิดแต่ไม่รู้ว่าเราทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไว้เราไม่สามารถล่วงรู้ได้ ชีวิต ชีวิตตั้งแต่ ลืมตาดูโลก มาจนถึงทุกวันนี้เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย รู้แต่ว่าเราเกิดมาชดใช้กรรม แต่ไม่รู้ว่าเรา มีกรรมอะไรบ้างเราไม่รู้ รู้แต่ตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ว่าเราเจออุปสรรคอะไรบ้าง ขอทุกคนสู้เหมือนเย็นจิตพรทีวีนะคะ ขอให้โชคดีจ้า